ไพรลึกลับ มรณะสถานแห่งพรานป่า โดยทิว วรเมธ ภาคที่สอง ตอนที่หก ขึ้นภู
เอ้ย ซุมื้อนี้มันมีผู้ตายจักคนบ่นี่
ห่วย จากที่ข้อยเบิ่งแล้วบ่มีผู้ตายเดะ
เออ นั่นล่ะ ถ้ามีคนตายเขาก็ยาก เขายิงเพื่อสกัดมันซื่อๆ ไปยิง อย่าไปยิงไปถึกหม้องสำคัญของมัน เราบ่ได้ยิงให้มันตาย แล้วอีกอย่าง เรานั่นก็ยิงเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นล่ะ เราสิเอาจั่งใดต่อรึพ่อผู้ใหญ่
ห่วย จักสิเอาจั่งใดต่อแหล้ว บ่รู้คือกันเดะ เอาจั่งใดล่ะพิช ฮะ ว่าจั่งใดเกาะ ให้ข้อยเอาจั่งใดวะติ แล้วแต่บักพันมันโลด
เอาแล้วแต่กูบ่ผิด
เออ แล้วแต่มึงเลย
เอา เอาซะซั่น เอาจั่งซี้เด้อพ่อผู้ใหญ่ ให้เจ้าไปหาคนมาจากไสก็ได้ มา เอ่อ เป็นเวรยามมาละ เออ พอเป็นเวรยามกันแล้วแม่นบ่
เออ เป็นเวรยามจั่งใดต่อบัดนี้
เป็นเวรยามกัน แล้วก็ต้องมีคนนั่นแล่นอ้อมบ้าน
แล่นอ้อมบ้านจั่งใดเดี๋ยวนี้ ฮะ บักพัน กูบ่เข้าใจวะ เออ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันนี่ มันเป็นจั่งใดฮึ
โอ้ย หมายถึงว่าให้คนนั่นเป็นนำเบิ่งอ้อมบ้านว่ามีไผเข้าออกบ้านเราบ่
อ๋อ จั่งซี้บ่
เออ แล้วบัดทีนี้ต้องเอาคนขึ้นไปเทิงภูพร้อม
เอ้า สิเอาจั่งซั้นบ่
เออ มึงไปกับกูบ่ล่ะพิษขึ้นภู ส่วน เอ่อ หม้องนี้กูไปเฝ้าอั่นสิให้ผู้อื่นมาหาเฝ้าแทนน่ะนะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าหมู่โจรมื้อนั้นนั่นมันลักหนีไปแอบอยู่เทิงภู
เอ้า เจ้าไปได้ยินมาแต่ไสบัดนี้
โอ้ย นำข่าวนำลืออยู่แถวนี้ล่ะ เออ อันบักเหยาเหยาเหยา
อืม ว่าจั่งใดล่ะลุง
เออ อันมึงมาก็ดีแล้ว กูสิมีหยังมาเว้ากับมึงแหน่ มาพี่มาพี่ ให้ข้อยเว้ากับมันก่อนเด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อ
เออเออ เว้าหยังก็เว้ากันโลด
เหยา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 บักเหยาบักเหยา เออข้อยได้ยินอยู่ดอก
อันว่าจั่งใดล่ะ อ่ามันนี่
อันกูมีเรื่องสิเว้านำมึงแหม
เว้าอิหยังล่ะ
อัน มึงไปภูนำกูบ่ขึ้นภูมื้ออื่นนี่
มื้ออื่นเช้าบ่
เออ ไปเบิ่งจากภูเอ่อภูดินแดงจนฮอดภูแดนสวรรค์เอ่อทั้งตีนภูพู้นล่ะ
อ๋อ เอาง่ายๆก็คือเบิ่งจากภูเอ่อภูดินแดงจะไปฮอดภูห้วยดงแม่นบ่แล้วก็ไปภูแดนสวรรค์จักหน่อยบ่ต้องไปลึกแม่นบ่
แม่นบ่ต้องขึ้นไปคักดอก อันภูแดนสวรรค์เพราะว่ามันก็มีแนวหลายแนวอยู่ แต่ว่ากูก็บ่รู้คือกันเดะว่าสิได้ขึ้นมื้ออื่นอีหลีบ่แต่ว่าจั่งใดก็ช่างกูได้ขึ้นคือเก่าล่ะยาวเอ้ยมึงก็ไปบอกพ่อกับแม่มึงเด้อ
อ๋อข้อยก็สิไปบอกอยู่ดอก อ้าวมีส่ำนี้บ่
บ่อีกเรื่องหนึ่งมึงมีอาวุธบ่มีปืนมีหยังบ่
มีอยู่
เอาไปจักสองอันเด้อมึงอะเผื่อพ้อโจรเราจั่งได้ยิง
เอาจั่งซั้นบ่
เออ
เอาเอาจั่งซั้นเด้อซั้นน่ะ เจ้าก็ไปนั่งประชุมต่อข้อยก็สิฟังอยู่นี่ล่ะ
เออเออเออพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่
ว้ายว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้สิเอาจั่งใด
ก็ตามนั่นละที่เราเว้ากันก็เอาเป็นว่าประชุมมื้อนี้แล้วแล้วเด้อไปแยกย้ายพี่น้อง
ไปเอาไปเอาไปไป
ไปเอาไปเอาไปไป
ไปไปไป
ไปพี่น้องไปไป
ไปผู้ใหญ่บ้านไปแล้วไปไปหมู่เฮาเมื่อเงินเมื่อซ่านไปหากินข้าวกินน้ำกินปลาบุญไปไป
ผู้ใหญ่บ้านไปแล้วไปไปหมู่เฮาเมื่อเฮือนเมื่อซ่านไปหากินข้าวกินน้ำกินปลาพุ่นไปไป
โอ้ยทางเส้นใดวะทางเส้นใดทางเส้นใดทางเส้นใดเขาจะไปทางใดเขาจะไปห้ำหาลูกพี่อยู่ทางใดโอ้ยกูไอ้จักเด้อมึงว่าไปทางใดล่ะบ่ฮู้คือกันเขาจะไปทางใดต่อล่ะบัดนี้บ่ฮู้บ่ฮู้อ๋อแล้วมึงว่ากูมาจังไดล่ะบักห่านี่บ่ฮู้แต่ฮู้มันมาบ้านนี่ละซุมนี่เอาเอาเอาจังไดเดี๋ยวมึงกับกูแยกย้ายกันหาเอาเอาจังซั่นบ่เออเอาเอาก็เอาซะนะ บักห่ามึงบ่ได้แกล้งกูดอก มึงมึงกล้าหักหลังกูกูก็สิหักหลังหมู่มึงเบิดซุคนเลย กูจะไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ถึงสิมีเรื่องหยังก็สร้างติดคุกติดหยังกูบ่สนแล้ว กูขอกลับตัวกลับใจเป็นคนดีดีกว่าวะ ดีกว่าสิมานั่งนั่งหลบหลบนอนนอนอยู่นี่ กูไปแล้วล่ะ มึงสู้ตายแท้ละกูสิเอาสู้ตายสู้คนเลยกล้าหักหลังกูดีคัก มึงมึงมึง อย่าให้กูยิงสู้เด้อ เฮ้ย กูไปหาผู้ใหญ่บ้านกูนะ เสื้อบักห่านี่คือสิบ่ฮู้จักทางหยังดอกโอ้ย แม่นมันบุญยากบุญซ่าเนาะ กูไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านก็ดอก โอ้ยอ้ายอันนี้ มาปล่อยเฮาไว้ทิ่มอยู่ผู้เดียว กูสิไปทางไหนน้อเงือบัดนี้ เอา เขาแยกแล้วก็แยกตัว ไปละกู ทางไหนน้อเงือ หน้าผู้ใดนี่คือปล่อยหกปล่อยเหี้ยไว้แท้ บ่มาจักเก็บจักกวาดไว้จักเทื่อ โอ้ หน้าแถวนี้บ่มีคนเฮ็ดตัวนี่ ไปเฮ็ดอยู่ไสน้อเงือ ไปเฮ็ดอยู่ไร่ตีนภูบ่ โอ้ย บ่แม่นเขาเจ้าไปเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่เทิงภูบ่เออคือเซาเฮ็ดนาแล้ว เซาเฮ็ดแล้วก็ต้องมาเบิ่งหยังอยู่นาเว้ย โอ้ยอย่ามาดอกสัตว์ย่างไปโลด โอ้ย
แม่นมาได้เสียเนาะเฮ้อหนาเอ้ย
โอ้ย โอ้ยมาแต่พู้นละทางเข้าบ้านพู้นสิเข้าไปในบ้าน
โอ้บ่ล่ะ ตัวที่เข้าในบ้านติ ตัวเป็นไทบ้านนี่บ่
แม่น
โอ้ตัวซื้อหยังน่ะ
โอ้ ย ยังสิมาหล่อตามชื่อกูอีกอยู่ ตัวมันดีบ่
บ่ต้องบอกก็ได้ หันบอกตัวกับตัวเฮาคือเก่า ตัวบ่เป็นคนบ้านนี้แม่นบ่ ฮะตัวแม่นคนบ้านนี้แม่นบ่
โอ้ยข้อยนี่ล่ะคนบ้านนี้นะเกิดอยู่บ้านนี้ใหญ่อยู่บ้านนี้ โอ้ย
บ่แม่นดอก แดงก็อยู่มาโดนแล้วเพียงกูบ่เคยเห็นมึงซะนะฮะ
โอ้ย สิเห็นกันจั่งใดเนาะ เจ้าก็คิดเบิ่งไหมล่ะ
โอ้ย กูเป็นหยังต้องไปคิดเดี๋ยวนี้
โอ้ย บ่ต้องคิดแล้วล่ะข่อยเป็นคนบ้านนี้จบบ่ บ่จบ ข่อยเป็นคนบ้านนี้ บ่จบเว้ย กูบ่เชื่อมึงนักว่ามึงเป็นคนบ้านนี้ มึงเป็นคนบ้านนี้ยังไงพ่อแม่มึงเชื่อยัง กูบ่บอก มึงบ่บอกแม่นบ่ มึงบ่บอกแม่นบ่ เออ มึงบ่บอกก็ตายโลดซะนะ มึงบ่แม่นคนบ้านนี้มึงบ่แม่นคนบ้านนี้มึงก็ตายไปโลด <laughs> มึงบ่แม่นแน่นอน มึงบ่แม่นคนบ้านนี้แน่นอน <laughs> มึงบังอาจเข้ามาในเขต บ้านป่าผีดิบกู มึงสิมาทำลาย มึงสิมาทำลายกู มึงทำลายกู มึงสิมาทำลายลูกหลานกู มึงสิมาทำลายลูกหลานกู มึงเสียให้ลูกหลานกูชิบหาย มึงก็สมควรตายแล้ว ฮ่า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  มึงมึงมึงบังอาจเข้ามาในเขตบ้านป่าแซงทับบ้านดงผีดิบบ้านป่าผีดิบกูมึงสิทำลายลูกหลานหมู่บ้านกูมึงมึงมึงคือได้ยังไงมึงคือได้ยังไงมึงเป็นโจรมึงเป็นโจรที่บ่มีสมองมึงเป็นโจรที่ชั่วมึงก็สมควรตายแล้วล่ะมึงสมควรตายแล้วมึงสมควรตายแล้วกูสิบ่ให้มึงไปผุดไปเกิดให้ได้ล่ะมึงต้องอยู่เป็นหมู่กูมึงต้องอยู่เป็นหมู่กู ฮึแม่เสียงปืนมาแต่ไสวะ ห่วยเสียงปืนมาแต่ดอนผีดิบตัวนี้ โอ้ยกูว่ามึงบ่รอดแท้ๆละ บักน้องฮักกู ฮ่าฮ่าฮ่า มึงตายไปโลดมึงหักหลังกู มึงพยายามสิเฮ็ดให้กูไปตาย มึงก็จงควรมึงก็สมควรแล้วมึงสมควรที่สิตายแล้วล่ะกูว่ามึงบ่รอดดอก ฮ่าฮ่าฮ่า กูลืมบอกมึงดอก เฮ้ย เข้าไปดงผีดิบ ดงบ้านเก่าบ้านแก่ นี่ละ ของแท้นี่ บรรพบุรุษบ้านป่าแซงกูบ่กล้าเฮ็ดหยังเขาดอก กูบ่เฮ็ดหยังดอก กูเฮ็ดสามมือเจ็ดมือก็ชิบหายวายวอดแน่นอน มึงนี่มันโง่อีหลี กูนี่มาซ้อมมึงมาโดนแล้ว ปล้นหยังก็บ่ปล้น มาปล้นคนมาฆ่าคน เฮ้ย มึงนี่เป็นโจรบ่มีศักดิ์ศรีอีหลีสมุหานี่ กูสิเอาแม่งเข้าตารางให้เบิดเลย ดีนะกูยังบ่เคยไปปล้นหยังกับเขา อยู่แต่กับชุมโจรเขาซื่อๆหาอยู่หากินก็หาอยู่เอา บ่เคยไปปล้นของลักของหยังกับเขาจักเทื่อ เฮ้ย ส่วนบักอันนั้น ก็บักเดช บักพล โอ้ย บักคนก็บักเดช ไปยิงบักอันนั้น ยิงซุ่มพ่านพันก็ตายละ ยังมันสูนี่ขวัญอ่อนครับ เฮ้ย กูละสั่ง สู้ขวัญอ่อนสู้ก็ควรสมควรตายแล้วล่ะ พ่อหอดพระธุดงค์พ่อหอดเสือสมิง เป็นขี้งห่อนสามมือเจ็ดมือบันไดสุดท้ายตาย สู้สมควรแล้วล่ะ กูสิเอาแมงเขาเบิดตารางให้เบิดเลยเมื่อนี้ เฮ้ย ในละเงื่อนผู้ใหญ่บ้าน อยู่ใส่นอกคือบัดนี้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเจ้าอยู่วะ
เอ้าไปไหนแล้วนี่ฮะไปเอิ้น ไปเอิ้น
ข่อยนี่ละ ข่อยนี่ละบักเสือ บักเสือจำได้บ่บักเสือน่ะ
ห่วยบักเสือใดน้อเฮ้อบัดนี้ฮะ
บักเสือบ้านพ่อเยพงแม่เยน่านน่ะเด้
โอ้บ่เอ้าขึ้นมาเทิงเรือนพี่ มีเรื่องอิหยังล่ะ
เรื่องหมู่โจรที่มาบ้านเจ้าน่ะแหม จำได้ว่าผู้ใหญ่ เออแล้วมันเป็นหยังล่ะบัดนี้ มันก็บ่เป็นอิหยังจังใดแล้ว เจ้าฮู้บ่ ข้อยนั่นไปสืบมันแล้วเด้
ไปสืบเขาจั่งใดเดี๋ยวนี้
ข้อยนั่นไปเป็นลูกน้องเขา ข้อยทำท่าไปเป็นลูกน้องเขา ไปไสก็ไปเบิดแต่ว่าอันที่ให้ไปลักของนั่นข้อยบ่ไป เพราะว่าข้อยบอกมันว่าข้อยมีเหตุผลบางอย่าง ที่ข้อยนั้นบ่สามารถไปลักของได้ ให้ข้อยนั้นไปเป็นลูกน้องเขาซะ ให้ไปเมี้ยนคนฝังคนก็เอาแต่ว่าความจริงข้อยบ่ได้ฝังดอก มันนั่นใช้ให้ข้อยไปฝังคนหลายคนแล้วล่ะ แต่ว่าข้อยบ่เฮ็ด ข้อยก็พามันหนี พุ่นให้มันเมื่อบ้านเมื่อซองพุ่น แต่ว่าที่แรกนั่นข้อยปล่อยมันถิ่มไว้อยู่ภูอั่น ภูห้วยดง ก็ปล่อยมันถิ่มไว้อยู่หั่นล่ะ แล้วข้อยก็บอกให้มัน เมื่อมาทางบ้านเฮาไว้ล่ะ ข้อยก็เลยว่า ข้อยนั้น รู้สึกว่าข้อยทนบ่ไหวกับซุมโจรนี่แล้ว เพราะข้อยก็บ่ได้อยากเป็นลูกน้องเขา แล้วอีกอย่าง ข้อยก็ได้รับภารกิจให้สืบเรื่องนี้ทั้งหมดจากทางหน่วยราชการทั้งหมด ข้อยก็เลยต้องมาสืบ ข้อยต้องปลอมตัวเป็นลูกน้องหมู่มันนั่นล่ะ แล้วมื้อนี้ข้อยก็มากับลูกน้องของมัน ข้อยคิดว่าบักที่มานำข้อยนั่นน่าสิตายแล้ว มันเข้าไปในบ้าน เอ่อบ้านป่าผีดิบพู้นล่ะ บ้านบรรพบุรุษหมู่เฮาแม่นบ่บ้านป่าผีดิบ
เออแม่นบ้านนี่ล่ะบ้านนี่ล่ะ
บัดทีนี้ ข้อยเลยสิว่า เอาจั่งใดดี หมู่เจ้าพากันผลัดเวรเปลี่ยนยามกันยัง
อั่น เวรยามก็เรียบร้อยแล้ว สิเอาจั่งใดล่ะบัดนี้
อั่นข้อยก็เลยว่า สิให้หมู่เจ้านั่น หาคนหลายกว่านี้เดะ เพราะว่าโจรหมู่นี้ที่มันมามันบ่ได้มาเบิดเดะ มันยังมีอีกเป็นร้อยคน ข้อยว่าแม่นสงครามบ่โลดถ้ามันมากันเบิดนั่น หมู่เจ้าคือสิเอามันบ่ไหวดอก เพราะบ้านหมู่เจ้ามันก็บ่ได้ใหญ่คัก ข้อยก็รู้ดีเพราะข้อยก็เป็นคนบ้านนี้ นี่ล่ะ ข้อยก็เลยว่าสิให้หน่วยงานของราชการนั้นเข้ามาทางบ้านเฮา แล้วก็ มาซอยหมู่เฮา เจ้าคิดว่าจั่งใดพ่อผู้ใหญ่
ฮ้วย มันก็ได้เดะล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โจรมันก็มาหลาย
เอาสิเอาจั่งซั้นแม่นบ่ ตามที่ข้อยเว้าเด้อข้อยสิให้หน่วยงานราชการ มาซอยหมู่เจ้าเด้อซั้นนะ
เอาเอาเอาจั่งซี้ล่ะเด้อ แบบนี้ล่ะ เอามาโลด
เอา ก็ตกลงตามนี้เด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อ ข้อยก็สิเมือบ้านเมือช่องข้อยก่อนบ่ได้มาประมาณสี่ห้าปีแล้ว
พานพันพานพันพ่อพันพ่อพัน
เออว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้มาอิหยังแต่เช้าแต่สวงแท้
โอ้ยบ่ อั่นมีแนวสิเว้านำเดะเดี๋ยวนี้
สิเว้าอิหยังเดี๋ยวนี้ ยังบ่แล้วอยู่บ่เวียกเฮานั่น
เออบ่แล้วง่ายเดะ ลงมาก่อนลงมาก่อน
เออเออลงไปเดี๋ยวนี้ละ
เจ้าจำบักเสือบ้าน อั่น บักเสือน่ะแหม
บักเสือใดเดี๋ยวนี้เสือบ้านนั่น
โอ้ย บักเสือ อั่น ลูกพญาพลกับแม่ยายนานน่ะแหม
โอ้น่ะบ่เออมันมาติ
เออแม่นอยู่ตั่ว
มันเสียไปไสวะตั้งสี่ห้าปีพู้น คือว่าไปเฮ็ดงานให้ราชการแม่นบ่
เออนั่นล่ะมันก็ไปเฮ็ดงานให้เพิ่นนั่นล่ะ มันหอก็กลับมาตั่วมันว่า เอ้าแล้วมันเกี่ยวหยังกับข่อยน่ะ
เจ้าฮู้จักไอ้มันบ่
ฮู้จักอีหยังข้อยสิไปรู้จักหยังกับเจ้านี่
บักเสือนั่นมันเป็นคนไปสืบโจรซุมที่มันมาหาหมู่เฮาได้
โอ้บักโจรน่ะที่เฮายิงมันน่ะนะ
เออน่ะล่ะมันไปสืบเบิ่งแล้วมันเลยมามันมากับลูกน้องของมันอีกผู้หนึ่งมันบอกว่าลูกน้องของมันน่ะสิตายแล้วล่ะ
เอ้าเป็นหยังคือสิตายบัดนี้
ห่วยจักแล้วมันบอกว่าอันบักอันนี้มันเข้าไปทางบ้านอันไอ้นี่แหมบ้านป้าผีดิบแหม
โอ้ยมันเข้าไปหาหยังบุมันเข้าไปเฮ็ดหยังวะ
จักแล้ว
บ้านป่าผีดิบนี่บ่แม่นว่าคนสิเข้าไปง่ายๆได้
เออมันก็เป็นจังซั่นล่ะ
มันต้องไปถืออิหยังจักอย่างล่ะมันจั่งเข้าไปนั่นบ้านป่าผีดิบนี่เป็นบ้านบรรพบุรุษของบ้านเฮาเดะ
เออข้อยรู้จักอยู่ดอกบ้านป่าผีดิบบรรพบุรุษเฮานั่นวิญญาณนั่นที่ปกปักรักษาหมู่เฮาก็ซุมหมู่นี่ล่ะ
เออนั่นล่ะแล้วมันเข้าไปได้เฮ็ดหยังวะแต่ขนาดหมู่เฮาสิเข้าไปยังเข้าไปบ่ได้
แม่นอยู่
นั่นล่ะเฮาสิเอาจั่งใดล่ะบัดนี้สิให้มันบอกว่าสิให้มาซอยบ่
บ่แหล้วมันบอกว่าสิจับซุมหมู่นี่นั่นส่งไปทางการเด้อนี่
เอ้ามันยังมีบ่เบิดอยู่สิส่งไปทางการจั่งใดอยู่นี่
ว้ายมันสิมาอีกอยู่ลูกน้องซุมหมู่นั่นเดี๋ยวมันก็มาดอกไวๆนี่ล่ะเจ้าใจเย็นๆพัน
ๆเอาซั่นบ่มันสิมาไวๆนี่บ่
ๆเออมันสิมาไวๆนี่ล่ะบักอันเสือมันเว้าเด้
เอาให้มันมากันเบิดโลด
แต่ว่ามันบอกว่าอันให้อันมันสินั่นสิเอาคนที่มาจากทางการนั่นมาซอยหมู่เฮาได้
โอ้ยให้มันมาโลดมาแฮ่งดีเพราะว่าบ้านเฮานี่มันก็น้อยคนจักสิไปเพิ่งพาบ้านใดแล้วบ้านอื่นก็บ่มีเด้เขตนี่โค้งนี่ก็แม่นเฮาผู้เดียวนี่ล่ะ
นั่นล่ะมันก็ไกลซุมซนเนาะ
เออนั่นล่ะบัดทีนี้ทางการเขาสิมาจั่งใดล่ะทางก็ไปยากมายากคือสิตายนี่
จักแล้วมันก็สิพามาตั่วมันว่ามื้ออื่นน่ะมันสิข้ามภูไปทางพู้นพู้นเจ้าสิไปนำมันบ่
ไว้ข้อยไปนำมันบ่ได้ดอกเพราะว่ามื้อนี้ข้อยก็สิขึ้นภูแล้วข้อยสิขึ้นไปเบิ่งซุมโจรนี่นะจากภูดินแดงไปจนฮอดภูห้วยดงพู้น
เอา
ซะบ่เออมันข้ามไปได้บ่ล่ะ
บ่รู้จักแหล้วแต่ว่าอั่นเอาจั่งซี้ไปอั่นบักยาวนั่นมันรู้จักทางบ่ฮะมันรู้จักทางบ่ล่ะ
มันรู้จักอยู่บักยาวนั่นแต่ก่อนนั่นไปป่าเคยไปนำกันหลายเทื่อคือสิตายดิ
เออก็ให้มันไปโลดบักยาว
บักยาว ยาว ยาวเอ้ยยาว
ฮ้วยว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้มันมีหยังน้อ
มาเว้ากับผู้ใหญ่บ้านแน่นี่
เอาเอา บ่ ว่าไหนพ่อผู้ใหญ่ มาทางไหนล่ะพ่อผู้ใหญ่
เออ อันมีเรื่องสิเว้านำอะนะ
มีเรื่องหยังน้อหึ
อัน มื้อนี้โตพาคนขึ้นภูได้บ่ เขาสิข้ามภูพู้นไปทางพุ่น
ไปทางไหนน้อหึบัดนี้
พุ่นแหมไปฮอดในเมืองทางการพุ่นแหม
โอ้ ในเมืองพุ่นบ่ ห่วย บ่ได้เด้ ต้องขี่เกวียนไปเท่านั้นเด้ เพราะว่าถ้าข้ามภูไปนี่ ไปบ่ฮอดดอก
เอาเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นล่ะเนาะเออ
มันไปบ่ฮอดเด้พานพัน จะฮู้บ่ เป็นหยังคือมันไปบ่ฮอด
ห่วยบ่จักแหล้ว
สาเหตุก็คือ ป่านี่ล่ะ มันไปยากมายาก ข้อยว่านั่นข้ามไปสิดีกว่า
ข้ามไปไสเดี๋ยวนี้ข้ามภูบ่ โตคือเว้าซอกแซกแท้เดี๋ยวนี้
มันบ่แม่น
ข้อยว่าให้ข้ามโนนหนองไปทางพุ่น
สิใกล้กว่า เพราะว่าทางนี้ มันเป็นเส้นทางลัด ที่ หลายคนนั่นบ่รู้จัก เจ้าบ่รู้ติ
ห่วยรู้จักอยู่แต่บ่เคยไปจักเทื่อ
โอ้ยเจ้าบ่เคยไป เจ้าสิไปนำข้อยบ่ซั้น
บ่แหล้วสิได้ไปขึ้นภูไปเบิ่งซุมโจรซุมหมู่นี้อยู่
เอาจั่งซั้นบ่ กะจั่งซั้นกะเอาจั่งซี้เด้อซั้นนะ ข้อยก็สิพา หมอนี่ล่ะไป ไผเกาะ
บักเสือ
โอ้บักเสืออั่น ลูกยายนานน่ะนะ
เออนั่นล่ะ
โอ้ ข้อยเคยอยู่นำมันอยู่ อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนี่ล่ะ มันเป็นหยังล่ะ
มันสิหาคนนั่นมาซอยเฮาจับโจรหมู่นี้ล่ะ
โอ้จั่งซั้นบ่ เออเออจั่งซั้นก็ดีซั้นนะ เอาเอาเป็นว่าข้อยก็สิไปเตรียมของเด้อไปมื้อนี้คือสิบ่ได้ดอกต้องไปมื้ออื่น
เออเออ เอาไปหมู่เฮาบัดนี้ เฮาก็ฮอดลำธารแล้วเนาะ
เออฮอดแล้วล่ะ
เออพิษมึงเป็นจั่งใดแหน่ ช่วงที่กูอั่นบ่อยู่นำแหม
โอ้ช่วงที่มึงอั่น ช่วงที่มึงอั่นไปอ่า พาผู้ใหญ่ไป เรือนไทพี่น้องแม่นบ่
เออนั่นล่ะ เป็นจั่งใดแหน่
โอ้ยวุ่นวายบักคักเลยแหล้ว เป็นหยังล่ะมันเรื่องโดนแล้วเดะมึงคือได้มาถาม
โอ้ยกูลืมถาม
เอาบ่ เราสิขึ้นไปทางใดนี่
มื้อนี้เฮาก็คงสิพักบ่ไกลแถวนี้ดอก เพราะว่ากูก็ขี้คร้านขึ้นไปอยู่เดะ
เอาสิเอาจั่งซั้นบ่
เออ อั่น บักพลบักพล พล
เออ มันหยังล่ะลุง ว่าจั่งใดล่ะ
มึงกับบักแขกสองคนแม่นบ่ เออเออ ไปหาตัดไม้แหน่มาเฮ็ดห้างนี่ เอาเสียวจั่งซั้นบ่ เออ อันกฎนายพรานน่ะก็คือเก่าหั่นล่ะ จำได้บ่ล่ะ เออจำได้อยู่จำได้อยู่ เออเออตามนี้เด้อซั่นน่ะ ครับครับ